มาเล่นเกมเรียวพลู สาม ดี กันสตาร์ท One on one แปดบอล เดิมพันพันแปดร้อย สุ่มหาคู่แข่ง ได้คู่แข่งจากเกาหลี เราเปิดเกม ลงไปน้ำเงิน แทงส้มลง ลูกนี้ไม่ลง หลุมกลางลงไป ลงอีกลูกนี้ เก็บเหลือง ต่ออ้อลงอีก หลุมกลางนี้ก็ลงได้ เช็ดลูกนี้ไม่ลง ไม่ลง เราบ้าง แทงแดงจ่อจ่อก่อน เรียบร้อย เช็ดลูกเหลืองหลุมกลางบ้าง เหลืองไม่ลงโหเลง ตั้งนานแต่กันดี ตาหนุ่มเกาหลีบ้าง ชัดหลุมกลางลงอย่างสบาย ลงอีกหลุมกลาง เอาหลุมไหน เอาไม่ลง ถึงเราแล้ว แทงน้ำเงินก่อนลง กินอะไรดี ลองเบิ้ลหลุมกลางลองดูลงเฉยเลย ลูกนี้แทงยากกันไว้ก่อนดีกว่า กันสวยดีมาก แตกแล้วเขียวก่อนดีกว่าเรียบร้อย เขาไม่ลงกินดำเรียบร้อย จบเกม